ດີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ມື້ນີ້วันหยุดเนาะ บ่ได้ไปไสดอก อยู่กับอ้ายเพิ่นนี่แหละ
กินส้มตำบักหุ่ง
ตำหอกตำหงไปสนดาวะดิ
เพิ่นกำลังสิตำบักหุ่งพี่น้อง โชว์ฝีมือในการตำให้เบิ่ง พ่อครัวมืออาชีพเด้นี่
สุดยอดอยู่แล้ว
คนดูคนมันมาสักที
แซ่บหลาย
ถ้าไผได้กินฝีมือเพิ่นนี่รับประกันเลย
เหี้ยสอบบ่ถึงหมดเลย
เออ ลงมาติคันสิกินก็ลงมาติ ลงมาลงมา
ปลาแดกมีบ่น้อย
ไปใส่สากเข้ามา ตำเจียวตำเจียวพี่น้องตำเจียวเพิ่น
เด้ กินปลาแดกถุง หอม
มาที่มาที่กินตำบักหุ่งนำกันเนี่ยพี่น้องเอ้ย
ตำหูมีน้องเอ้ย แซ่บได้หลาย
บ่กินบ่เจ้า
กินน้ำกันเด้อ
ตามไม่ไหวเต้
ถ่ายคลิปเห็นไหมเบิ่งตั้งกล้องไว้เด้อ
ทายจังได
เอาได้จับโลดจับถ่ายโลดนะ ตั้งวิดีโอไว้แล้ว
อ๋อ
มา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  ยำเที่ยง
อันนี้ปลาแดกบ้านเฮา
ให้พี่น้องเขาเห็นบักพริกแล้วในที่ลงพกแน่เออ
แซ่บ
หลายคนหลายคนพี่น้องเฮ็ดกินหลายคน
ไปห้องรอดมากเลยมาดิ
วันหยุด
ให้มันเอาเขาเหรอ
หิวข่าวแล้วว่าเอ้ยหิวข่าวแล้วเด้อ
โอ้ยปลาแดก
เหม็นคือวะ เหม็นคือหยัง
มาเด้อพี่น้องเอ้ยกำลังสิตำบักหุ่งเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ก็ผักอีตูเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
บ่แม่นผักอีตูใบแมงลัก
พ่อบ่ล่ะผักเทียมมีบ่
อ๋อใบแมงลักบ่ นี่อยู่ไทยนี่เขาเอิ้นผักหยังเนาะนี่เนาะข้อยก็บ่จักได้นี่
เกลือสมมีบ่ล่ะ
จักแต่ผักอีตู เนาะ
นี่
นี่ก็ บักหุ่งเนาะพี่น้องเนาะกำลังสิตำบักหุ่ง
บ่แม่นบักหุ่งหมดแล้วบ่
ล่างล่างให้เด้อพักให้เด้อก็ล่างให้เรียบร้อยแล้ว
โอ้เพิ่นนี่ตำคอยว่ะเอาไปใส่อ่ะ
ไปไป
ใส่เข้าไป
เอาพวกกินน้ำกันวะ
ใส่น้ำตาลเด้อ
บ่
เอาเด้อมาตะบี้ตะบี้
โอ้ยคนที่ถีบหนาจ้าฮะ
<laughs>
มันจะมามั่วซั่วว่าผู้นั้นผู้นี้
เออ
เอาแม่ยังฮะ
น้ำตาล
น้ำตาลน้ำตาล
บอก น้ำตาลเหรอ
เป็นนัวมีบ่
มืออาชีพนะ
ผมกำลังลงมาเมื่อกี้นี่
ว่าเราเห็นไว้เหรอ
ใส่เป็นนัว
เอาน้ำตาลแล้วสิใส่หยังอีก
ไปให้จะกิน
บ่มีอะไรอยู่นี่ พอเนี่ย
ยังก็บ่ได้มีมามันจะกินหยัง เอออยู่บ่ได้
เจ๊จอยขอ
ไปไหน
น้ำตาลในเจ๊จอย
เป็นนัวเป็นนัวอย่างเดียว
ได้บ่
เพื่อนสมมีบ่
ได้
ตาไม่กวดยังบ่
มี
มาสิพากันไปแย่แค่โรงเรียน
เอาเกลือบ่พร้อม
นี่ได้
อีหยังตก
ไปเถอะ ตั้งมัน
บ่ไปใช่ป่ะ
ไปนั่งเรื่องยังไงหมดเลย เออเยอะ
ไปหลายคนแท้
เอาต่อดิ ได้ยังนี่ว่า โอ้เพิ่นเอาของกับแกมมาให้พี่น้องเอ้ย
เอาไปเบิ่งของแก้มก่อนสั่นยังหาของอยู่นี่ ยก
โอ้ผักนี่เนี่ย
เป็นโต้ ไม่ยังพักยังบ่ค่อย
ปลาหวานปลาหวานพี่น้อง
ปลาหวาน
ปลาหวานกินกับตำบักหุ่งเสียใหญ่เพิ่นเนาะ
ปลาหวานคือใส่ง่า
เสียใหญ่เพิ่นเอามาให้
ปลาหวานคือใส่ง่า
จังว่า
ปลาหวานเมืองนอก
ปลาหวานคือใส่ง่า
ปลาหวานเมืองนอกเด้
บ่ปลาหวานเมืองนอก
ก็ไปกิน
ซื้ออยู่ใส่
โอ้ซื้ออยู่แถวตลาดอีกแล้วตลาดรัฐบาลอีกแล้ว
มากินส้มตำเดี๋ยวสิพาจะไปใหญ่ไข่มดแดงไปบ่
ไปไงกัน โอ้ย
เออ เสียใหญ่ครับ เอาไปทอดของไผ
โอ้ยโอ้ยใส่หยังแน่เด้อ
เจ๊แหล้วว่าหาลงมาหาน้องทอดที่เนาะ ทอดที่ ทอดสิเนี่ยไอ้ซะ
มาที่ทอด <laughs> ข้าวบานเนี่ย
ยัง
ผมมีหมองทอดปลาบานเนี่ย
บักนาววะฮะ
น้าวบักนาว
โอ้
อันนี้ปลาแดกบ้านเฮาเด้อ
ปลาแดกวะฮะไม่ปลาร้าวะ
บ่ปลาแดกบ้านเฮาแซ่บแห้ง
เอาไปกินกันเนี่ย
ใส่ร้ายบ่ปลาแดก
แซ่บแห้ง
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
แซ่บได้พี่น้องได้นะรอถ่ายกินคนรอถ่ายกินหลายคนอยู่ด้วยเนี่ย
บอกว่าเจ้าหยังเจ้าหาเองสุด
ไอ้อย่างหาหวย
หาไว้รถขึ้นต้นไม้เอ็นว่าก็เห็นลงเปิดขอยก็นั่งลงมาเมื่อกี้ ไม่กระตุ้ยก็เลยไม่เลย
ตรงนี้เด้อพี่น้องเอ้ยคนเห็ดคนเลียวคนด่ากินบักไล่หนึ่งพุ่นขับลาดอยู่ นั่งขาเป็นซ่องอยู่พุ่น
ฝีมือเพิ่นเสีย
หากินเขาหมดแล้ว
หากินในกระเป๋าเนาะ
คนเห็ดคนเดียวเขาถ่ากินไปสิบเบิ่งแน่
โอ้เมื่อนะสนาม
เราเห็นไว้แน่แล้ว
เฮ้ยแล้วไม่แบ่งกันดิเหรอ มันหมดจบได้แต่เหิมตามต้องแบ่งกันกินแล้วไม่ก็ต้องแบ่ง
ฟ้ามาถือนะ
มึงเฮ็ด
ถือไปอันนี้เนาะ
ไปใส่ โอ้ตัวนี้เครื่องปรุงลงไปแล้วพี่น้อง รับประกันเลย พี่มือเนี่ยรับหาลาวเลยนะพี่น้อง อดีตพ่อครัวเก่า แต่พี่มือเพิ่นยังบ่ตกคือเก่าอยู่เด้
เข้มคือเรา
เหมือนกับหน้าตาแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่ง
อาจารย์ไปไหนถอดหมวกกันดิ
รอเลยนะ
โอ้ลืมเอาเขาลงมาว่ะ
ใครมีการมีงานเรียกใส่ได้เด้อพอหวานบ้านเฮา
เอ้า
โอ้เป็นตาเสียบแต่ว่า
แดกความ
แซ่บครับ
ลืมเอาเขาลงมา
เด้เขามีอยู่นี่
มีหอยางขอบหามเลย
เอาซีเมืองซีเมือง
อืม
ใส่เป็นนวดเหรอวะ
ใส่เรียบร้อย
ได้ได้
โอ้แดงคักเด้อบัดนี้วะพริกประมาณ5-6หน่วยเนาะ ซีเมืองแคม
อืม
รับประกันรับประกัน
โอ้ยน้ำลายแตกจะ
โอ้โหอดบ่ได้เลยวะ เอาลองชิมเบิ่งเจ้า
พี่น้องเลย
เอาเพิ่นร้อนจะบาทอ่ะ เอาเฮ็ดเอาสิ
ตีผู้ใดเนี่ย
สีข่อยละสีดำเงา
เพราะว่าเขาจะไปกินข้าวเขาจะซื้อ
เอาเด้อพูดใส่รองเท้าเงาวับพูด
ปลาแดกบ้านเฮาบ่
สีรองเท้า
ไปบ้านเฮา
ฮะสีรองเท้า
สีนี่ละสีดำเงาแต่ข้ารองเท้า
กินหลายคนพี่น้องเอ้ยประมาณ10กว่าคนบ่ได้นี่อยู่นำกัน
นึกว่าแต่ยัง10 โมงตื่นมา
แซ่บโอ้
โอ้ยยศ
ไอ้จอสวยป่ะสีเรื่องสีดงมากินน้ำกัน
โอ้วางลงเออเลย
โอ้แน่นอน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 โซ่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 
เอาเลยเลยคำแรกเลยเนี่ย
เอาเบิ่งเอาเบิ่ง
ไอ้จอสวยป่ะ ฮะ
อ่า
ไอ้สวยเจ้าสีลงมาบ่ สวยป่ะ
เพชรวะพยาราชซี่เบิ่งเจ้าอะแซ่บอยู่วะ
น้อยเหี่ยวนะ
เผ็ดเด้
โอ้
ก็สิไปหรอบ่
ได้
เขาที่เขาที่เนาะ
ปลาทูก็มีนะอยู่เถอะเลือก
ไม่ยำบักตัวผู้เอากูบ่ลงมา
บ่ปลาทูปลาทู
บ่ได้เจ๊แล้วสิจมแล้วถอดไปเดี๋ยว
อันนี้เพิ่นลงมาบ่ได้เนาะ ยืน
ทอดโลดทอดโลด
เอาไอ้เพิ่นเนี่ย
โอ้ลืมเอาปลาทูลงมาอีกถือปลาทู
เด้ผักกูบักนี่หลายเอ้ย
เก็บมา
โอ้นี่ผักกัวธรรมศาสตร์ปลูกเองพี่น้องหลังบ้านนี่เลย
ถือปลาทูเอามา
นี่ละสวนกล้วยก็อยู่หลังโรงงานนี่แหละพี่น้องปลูกเองเลยปลูกเองกินเองเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้สัตว์กระตุก
หลายคนนี่พี่น้องมามามาถ้าอยาก
มาเบิ่งโอ้หวานอย่างจัง
นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกคน
เอาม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 า
รถคันเดียวไปเบิดจุ่ม
ไปใช่ล่ะ
อันยากเอาตัวเนาะ
น้องไก่บกไก่
ไก่
เด้อมาเด้อมาเด้อตำหงตำหง
เยอะไปใช่หรอ
หากิน
ตำหง
พยาบาลนั่นปลารถมันขึ้นเทิงเห็นบอกมันว่าข่อยอีกแล้ว
ข้างหน้าเขาบอกขึ้นเนาะ
อยู่ลงของ
ลงของโต๊ะแม่มันด้วยเลย
เขากำลังทำหูขาวเลยหวาน
พูดตังใส่รถจะตู้ไปใส่ละมาที่พ่อใหญ่จับเบอร์
มันเป็นไง
มาเด้อจะเผ็ด
เหียและเอิญพ่อใหญ่เนาะ
เอ้ยเพชรมามา
พักไว้
เขาเที่ยงเขาเที่ยงเฮ้ยพักกันมากกว่าพี่ไร
เขาสมุนเก็บอะไร
พี่เขาตากแดด
เนี่ยไม่แต่
เขาก็ไม่ติ๊บเดียวลูกเมียมาท่านจะกินเลยนะ
เมียผมว่า
แม่ให้ดู
ไม่ได้มึงเขาเนี่ย
เอาข้าวไปส่งเมียบ่
ว่าน่ะ
เขาบอกขายมึงหาขายมึงหา
เขาบอกเขา
มาเที่ยวยัง
เมียโทรมาตามเขาสื่อไม่ได้บอกนะนอน
ใช้แดดรถ
ครับ
วันนั้นเพชรดอกแดดห้อน
ไปกินโรงอาหาร
ว่ากินตากแดดบ่นี้นะ
โอ้ยวันนี้เหรอปานนี้ล่ะ
เฮ็ดกระเมื่อยต้องตากแดดอยู่
ยายไปกินอยู่ไสแล้ว
เฮ้ยบอกกินหรอตรงนี้เหรอ
โรงอาหารคือ
หิวคักเลย
พี่มาพี่บ่ไหวมันแดดแดดนะ
ยายไปไสยายไปพูดบ่
ไปท่าน
ใส่บ่อันนั้นบ่ถือบ่อันนั้นนะ
บ่ ร้านถือมันออกไรหรอก บอกท่าน
จะว่าไอ้นั่นคือบ่บี้ทิ่ม
ดูน้ำของตัวไหนนะ
เอาไปให้
บี้แล้วหมดขึ้น
เอาไปให้หรอ
งาม
ตรงหน้า
ยางไปกับเห็นป่าอ้าวเห็นป่าแดนเขาเลยหรอเอาหลอดไปใส่เลยก็ถึงประตูออกไล่งามทาง
อยู่ไสอยู่อันนี้บ่
นี่สามารถเฮ็ดผล ไปใส่เบ็ดมา
แต่มางานบุรีเลยล่ะ
ตูดมันสั่นก็เหมือนหาทางออกง่ายเนาะไก่ ป้า
ผมเดี๋ยวมาที่พยาบาล
หมดแล้วแม่
บ่กินบ่
เอาเลย
บ่กินกินกินได้เนี่ย หลายคนนี่ก็แซ่บแต่ว่า
ครับ กินน้ำกระแทะ
แก่เลยว่าหลายคนเนาะ
เอาช่วยนะทายเอาเนี่ย
ส้มตำนี่มันปลาแดกบ่
โอ้
เอาคนกิน
ปลาแดกว่าพอใช้เองเนาะ
ไปเองจะเต้
ใส่จนเบิดเครื่องขวดจนบด
ทายให้เขาเห็นคนกินดี
เออ
ไม่กล่องไม่กล่อง
กระซันเนี่ย
เนาะ เห็นสิดี
นี่คือเห็นปฏิจะคนรั่วแซ่บแซ่บ
ที่ได้มันมีความแล้ว
โอ้
ไม่ได้ว่าขาดปลาแดก
มีของว่าของว่าเนาะ
ใส่ทันทีปลาแดกอยู่ของหมูอยู่
ผักน้ำเลยจี
ฮะ
ผักที่จานคน
เกลือ
ผักลำบ่
อืม
ตอนนี้
อย่าสั่นหลายที่เดี๋ยวพี่น้องคนที่บินลอยทั้งวันเออ นิ่งๆเนี่ย
นิ่งๆก็ได้ เฮ็ดจาแม่เฮ็ดผักเนาะ
พอแซ่บมันยังหรอกหลายคน
นี่ชายผักเนี่ยเป็น
ใจ ป้าทอด
ไม่
ไม่บ่
จะเบาของเขาเลย
บ่ โอ้
ว้าวสบายแล้วป้าจะแค่
หาชื่อแบบนี้ต้องเนาะ มันจะคัก
ทอดเบิดไว้กดตำบักหุ่ง
แม่เอามาให้ทั่ว
เดี๋ยวไม่ได้กินก้อยหอยเดี๋ยวไม่ได้ โอ้ยนะก้อยเป็นก้อยกุ้ง
พระเจด
นี่ครับ
ก้อยกุ้ง นั่นแล้วมันคัก
เดี๋ยวไปสอดมาไม่ได้ มันทุ่มหนึ่งเด้อเจอกันอยู่
แซ่บบ่เนี่ยจอย แซ่บอยู่บ่
กุ้งเต้นบ่
คือไปกลางนกมืดขึ้นได้บ่
ปลาแซ่บอยู่บ่
อยากยังบ่
เนาะ พอละ
บ่กินบ่เจ้า
ถือปืนไปยิงกันโลด อยู่กลางให้มันเมื่อย
โอ้ เกลี้ยงเนาะ
ว้าย
คิดว่าสิบ่หมดว่ะ แน่นอนเด้ว่ะ
ฮะ